ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็นี่ ก็คือมารับของนะครับ พอดีเพิ่งออกจากห้อง อันนี้น่าจะเป็นทีวีแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ จาก เมทัลฮีโร่ครับ2 เล่ม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปกเล่มไหน สั่งมา2 เล่มนะครับ 1 2 3สีแดงนะครับ อันนี้เรามีแล้ว1 เล่มแล้วก็มีเลเซอร์ด้วยนะครับเพียง แดงกับน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นซองนะครับ จะไม่ได้ขนมนะครับ แต่จะได้ซอง ซึ่งมีสติกเกอร์15 ใบนะครับ เดี๋ยวครับ ได้มาแกะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีแมกกาซีนนะครับ ฉบับที่ 367 ปกเมทัลฮีโร่ ลองสั่งมา3 เล่มนะครับ ครับ ชุดนี้ก็จะแถมเหรียญพลังซูเปอร์เซนไตอินฟินิตี้แรร์2กษัตริย์นะครับ มี3 แบบ โอเค ฉบับนี้มีอะไรน่าสนใจไหมครับ ปกเป็น Metal Hero นะครับ แล้วก็สมุดสะสมสติกเกอร์ Galaxy ยอดมนุษย์ Metal Hero นะครับ 4 ปก ชาลีบัน นะครับ แผ่นพับ โฆษณาของ Metal Hero ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญซูเปอร์เซนไตนะครับ ช็อกโกพาย โอ้โห ปิโป้กัมมี่ โอ้โห โฆษณาเพียบเลย ปักกิ่ง จัมโบ้ นี่อะไรเนี่ย มาร์ไรเดอร์กีดอ๋อ เอลเซ่ ทวิสโก้ บรรเทาการปวดเมื่อย โอเคนะครับ อะไรเนี่ย โกดอนโมโมทาโร่ โกดอนโมโมทาโร่ ใหม่ๆเพียบเลยครับไม่รู้จักสักตัวเลย เกาะกระแสเอนเทน เชนโซเยอร์ มีแอน โรโบ The Tale of Outcast โอเคครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ Galaxy ยอดมนุษย์นะครับ Metal Hero เจอแล้วครับ ของแถมประจำเล่มนี้ครับ อุ้ย โอเค เก็บตกบรรยากาศบูธในเมลันจากงาน TCC 2022 Galaxy ยอดมนุษย์ กาก้า25 ปีโปเกมอน โอเคครับเอ๊ะอันนี้ใครนะ คุณจตุเดชเดช คุณากร อ๋อจาจานะครับ บ้านจาจา โอเค เกม ROV Star Wars Art Corner โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ มีแค่3แบบนะครับต่างจากคราวที่แล้ว12แบบ แต่12ก็ ซื้อไม่กี่เล่มเหมือนเดิมครับ เล่ม มีแค่3แบบครับ อึ๊บ โอ้สวยมากครับ2สีนะครับทั้งทองทั้งเงิน อันนี้น่าจะเป็นบล็อกแรกมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปึ๊บอ๋อไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ครบ3แบบนะ <laughs> เพราะว่า มันคงไม่ฟุกขนาดนั้นครับนะอันนี้ซ้ำนะครับแบบแรก โอเคครับ ปั๊บปั๊บ โอเคครับ อันดับแรกนะครับมาลุ้นโปสเตอร์กันก่อนเลยนะครับลุ้นโปสเตอร์นะครับเรายังขาดแบบที่4อยู่ครับ ปึ๊บอ๋อ แบบที่2นะครับ มีแล้ว ลุ้นกันต่อ ขอให้ได้โปสเตอร์แบบที่4นะครับ เอ๊ะ ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวนะ <laughs> ใช่ไหม จริงด้วยครับ โปสเตอร์แบบที่4นะครับจีบันนะครับ กับตัวอื่นๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เย่ได้แล้วโปสเตอร์ครบชุดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นซองที่ใส่นะครับ น่ารักดีครับ สติกเกอร์เลเซอร์5ใบธรรมดาอีก10ใบโอ้โหคุ้มมากเลยครับ ลองมาดูว่า15จริงหรือเปล่า ตัด เอาใหม่ โอเค ปึ๊บ1 2 3 4 5โอเคเลเซอร์5จริงด้วย ธรรมดานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ธรรมดา10นะครับ เป็น15วันนี้ก็จะได้ สติกเกอร์เพิ่มอีก30ใบนะครับ 1 2 3 5 5 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เลเซอร์นะครับวิบวับวิบวับ